สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก จากข้อมูลที่ได้มานะครับว่าด้วยเรื่องพลังแห่งความตั้งใจ ที่เขาชี้ว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จแทบทุกอย่างเลย มันมาจากสิ่งนี้แหละครับ คือความตั้งใจ คือหลาย ๆ ครั้งเลยนะครับ เวลาเราเจออะไรที่มันท้าทาย หรือแบบไม่คุ้นเคย ไอ้คำคิดที่ว่า โห ยากไปหรืออันนี้คงไม่ใช่ทางเรามั้งมันก็ผุดขึ้นมาง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ ความรู้สึกแบบนั้น
ครับ แต่ในเนื้อหานี้เขาก็นำเสนออีกมุมหนึ่งที่แบบชวนให้คิดเหมือนกันนะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีอะไรหรอกที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจมากพอจริง ๆ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วไอ้ความตั้งใจอย่างเดียวเนี่ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จจริง ๆ ได้ยังไง คือมันมีกลไกอะไรเชื่อมตรงนั้นหรือเปล่าครับ
อืม น่าคิดนะคะ
หนึ่งที่เอกสารนี้เขาชี้ให้เห็นค่อนข้างชัดเลย ก็คือเรื่องของความสามารถหรือทักษะที่เรามีกันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบติดตัวมาแต่เกิดเป็นพรสวรรค์ซะทีเดียว
อืม อืม
แต่มันเป็นผลมาจากการลงแรง ความพยายาม การไม่ยอมแพ้ แล้วก็หัวใจสำคัญเลยคือการตั้งใจที่จะเรียนรู้ว่าครับ พัฒนาตัวเองไปเรื่อย ๆ ไม่หยุด
ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นการปรับมุมมองสำคัญเลยนะ จากเดิมที่อาจจะรอ รอให้รู้สึกว่าพร้อมจริงๆ 100%ก่อนค่อยทำ กลายเป็นการมองว่าความตั้งใจเนี่ยแหละค่ะ คือเหมือนตัวจุดประกายตัวนำเลย ที่จะสร้างความพร้อมขึ้นมาด้วยตัวเอง
ครับ เหมือนเปลี่ยนจากแค่หวังหวังลมๆแล้งๆ ไปเป็นการตัดสินใจที่มันชัดเจนขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ในเนื้อหาก็มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะครับว่าความตั้งใจเนี่ยมันผลักดันไปสู่การลงมือทำจริง ๆ ได้ยังไง อย่างเช่น ถ้าคิดอยากจะเริ่มธุรกิจเล็ก ๆ สักอย่าง
ค่ะ
เอกสารนี้ก็บอกว่าไม่ต้องรอให้แผนมันสมบูรณ์แบบเป๊ะๆหรอก แค่เริ่ม เริ่มลงมือทำก้าวแรกเท่าที่ทำได้ไปก่อนเลย
อืม อืม อาจจะเริ่มจากหาข้อมูล
ครับ อาจจะเริ่มศึกษาตลาด หรือลองคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์อะไรแบบนั้น หรือถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเริ่มจากข้างในก่อน ปรับทัศนคติสร้างความเชื่อมั่นขึ้นมา
ค่ะ เริ่มที่ใจก่อนเลย
ครับ หรือถ้ามองเรื่องสุขภาพอยากสุขภาพดีขึ้น ก็ต้องมีวินัย เริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ แต่ทำทุกวัน
เช่นการกินการออกกำลังกาย
ใช่ครับ แล้วก็แน่นอนถ้าเป้าหมายคือความสำเร็จไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม ก็ต้องเริ่มจากการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ จากการวิเคราะห์ในเนื้อหาคือเรื่องของคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆ หลายคนเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้เริ่มจากจุดที่สมบูรณ์แบบ หรือมีทุกอย่างพร้อมเลยนะคะ
อ๋อครับ
แต่สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนว่าพวกเขามีเหมือนกันก็คือความตั้งใจที่แน่วแน่ แล้วก็ที่สำคัญมากคือการลงมือทำแทบจะทันทีเลย
ลงมือทำเลย แม้จะยังไม่ชัวร์
ใช่ค่ะ แม้จะยังมีความไม่แน่ใจอยู่บ้างก็ตาม ซึ่งจุดเนี้ยนะคะมันเน้นย้ำมากๆเลยว่า การกระทำจริง ๆ เนี่ยถึงมันจะยังไม่ perfect แต่มันสำคัญกว่าการรอความพร้อมที่แบบไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
โหจริงด้วยครับ แสดงว่าแก่นสำคัญที่เนื้อหานี้พยายามจะบอกก็คือความคิดที่ว่า ถ้าตั้งใจจริงเราทำได้
อืมอืม
โดยในก็คือความตั้งใจนั่นแหละ ที่มันขับเคลื่อนให้เราลงมือทำแล้วการลงมือทำก็นำไปสู่ผลลัพธ์เอง
ใช่ค่ะ ถ้าจะสรุปแก่นความคิดสำคัญจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ความตั้งใจก็ไม่ใช่แค่ความคิดฝันฝันลอยๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงเริ่มต้นเลย ที่จุดประกายความเชื่อในตัวเอง สร้างแรงผลักดันให้กล้าทำแล้วก็เป็นพลังให้เรายืนหยัดต่อไปได้อย่างที่ในข้อความพยายามย้ำอยู่หลายจุดเลยค่ะ
ครับ เหมือนเป็นพลังเริ่มต้นจริง
ทีนี้สิ่งที่น่าจะสำคัญสำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ อาจจะเป็นการชี้ให้เห็นว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่ข้อจำกัดภายนอก หรือเรื่องความสามารถอย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะเป็นการตัดสินใจของเราเอง ว่าจะตั้งใจจริง ๆ ตั้งแต่แรกหรือเปล่า
อืม อันนี้เป็นมุมที่น่าเก็บไปคิดต่อนะครับ
เป็นประเด็นที่จริงเลยครับ เหมือนการตอกย้ำข้อคิดจากเนื้อหาเลยว่าจริง ๆ แล้วความสำเร็จอาจจะไม่ได้ไกลตัวอย่างที่เราคิดขนาดนั้น แค่ต้องเริ่มด้วยความเชื่อมั่นบวกกับความตั้งใจที่มันชัดเจนจริง
ใช่ครับ เริ่มต้นให้ได้ก่อน แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ คือเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ เน้นมากๆ เรื่องพลังของการเริ่มต้นด้วยความตั้งใจ แต่ในชีวิตจริง การรักษาความตั้งใจนั้นไว้ให้มันต่อเนื่องไปจนถึงเป้าหมายเนี่ย
ๆ อืม อันนั้นก็ยากเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเวลาเจออุปสรรค เจอความผิดหวัง หรือเรื่องท้าทายต่างๆ ที่ไม่ได้พูดถึงในเอกสารชุดนี้เท่าไหร่
ค่ะ
ไอการรักษาความตั้งใจตรงนั้นไว้เนี่ย มันสำคัญยังไง แล้วมันต้องอาศัยอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง
อืม
อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าจะเอาไปขบคิดต่อยอดกันได้นะครับ หลังจากนี้